ต้นขาใหญ่ต้นแขนใหญ่อย่างเงี้ย เวลาที่ สังเกตไหมว่าตรงต้นขาเวลาเดินไปมันจะมีเซลลูไลท์อ่ะ
ใช่ใช่ เออเออเออ
จับดูก็ได้เหมือนเปลือกส้มอ่ะบีบดูอย่างเงี้ยนั่นแหละคือเซลลูไลท์ถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายเนี่ยเราออกกำลังกายปุ๊บเราทานโปรตีนนะคะมันจะเปลี่ยนจากเซลลูไลท์นะคะไขมันนะคะกระชับแล้วก็กลายเป็นไขมันได้
กลายเป็นกล้ามเนื้อกลายเป็นกล้ามเนื้อได้
ใช่ เป็นกล้ามเนื้อได้ใช่ค่ะตัวนี้คือดีมากเลยเพราะว่าแต่ก่อนคุณนับตังอ่ะเป็นคนที่แบบต้นขาใหญ่มากแล้วเราออกกำลังกายแล้วมีตัวช่วยนะคะเป็นโปรตีนนี่แหละมันทำให้ขาของเราอ่ะกระชับมากขึ้นสร้างเป็นกล้ามเนื้อได้ดีมากขึ้นดีมากเลย อันนี้ต้องบอกว่าสารอาหารใช่สารอาหารดีมาก
เลิศมากค่ะ
คุณนับตังหุ่นดีมากนี่ผอมมากค่ะทุกคนบอกเลยนะคะคือต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย <laughs> เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนะคะแต่ว่าเรากินโปรตีนไง
ใช่เนี่ยไงเดี๋ยวดูหน้าของพี่ส้มเนี่ยค่ะพี่ส้มหาเจอยังลูก
แล้วก็
เดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะมันเยอะมากเลย
ได้
โปรตีนช่วยให้กระชับใช่
คุณต้องแยกไว้ไอ้ติดดาวไว้เดี๋ยวติดดาวไว้มันจะได้เปิดดูง่าย
จริงค่ะโปรตีนช่วยกระชับมากตอนนี้เซลลูไลท์ลดลงโอ้ครูพินนะคะครูพินผอมมากตอนนี้
หุ่นดี
เออหุ่นดีเลย
เพราะว่าปกติเขาเป็นคนอวบแม่ครูพินเขาจะเป็นคนอวบแต่พอเขากินโปรตีนคือเขาจะรีวิวทุกอย่างเลยเวลาเขากินนะไปส่องเฟซบุ๊กเขาอ่ะเขาจะกินให้เห็นเลยนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าแขนเล็กลงขาก็เล็กลงนะคะ มีตัวช่วยได้ดีมาก
แล้วก็ใครที่เพลียๆกินโปรตีนคือดีมากคือหายเพลียทันทีที่กินเลยนะคะบอกเลยว่ากินแบบแล้ว reset สักครึ่งชั่วโมงอ่ะจะรู้สึกเลยว่าโอ้ ดีนะคะดีบางคนบอกว่าหลังผ่าตัดมากินโปรตีนก็ฟื้นตัวเร็วมากลูกชายเป็นนักกีฬาให้กินทุกวัน
ใช่ใช่ ใช
เด็กอะค่ะให้กินไปเลย 2 ซองกินหลังข้าวอย่างเงี้ยค่ะดูลูกสาวครูสิลูกชาย
่สูง
มาดูอันนี้โอ้
ครูเขาไม่มีวินัยเท่าน้องเขาน้องเขาอะสูงมาจะเท่าครูแล้วนะคะนี่น่าสูงมากเนี่ย
นี่นาสูงมากน้องนี่นา
อ๋อ
กินโปรตีนถึงนะคะ
มันคือฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
นะคะอ่ะให้ดู เอาเลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่มีกววเซนเซอร์นะคะ
เอาเลยค่ะ
ดูค่ะนี่คือจากการผ่าตัดเนาะพี่ส้มนะคะเป็นแผล
โบมากนะคะแล้วก็แทบจะแบบแทบจะต้องเนื้อแหว่งเข้าไปเลยนะคะหมายถึงว่าถ้า
ใช่
อย่างเงี้ยคนเห็นแบบเนี้ยน้าจะเป็นแบบแผลเป็นรอยบุ๋มเข้าไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอ่ะพี่ส้มขาอ่ะพี่ส้มเอาหน้าพี่ส้มมา
ใช่ เอาหน้าพี่ส้มมา
อันนี้คือฝั่งนี้ทุกคนเนี่ยมันเห็นไหม
หัน
เนี่ยค่ะ
มันมี
มาหันสุดเลยหันทางนู้น
ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะคือเต็มแบบเต็มเลยอ่ะเต็มเยอะมากเลยค่ะเนี่ยคุณแค่ดูแค่นี้พอเนี่ยค่ะแผลสมานแล้วก็ไม่เป็นโบลงไปนะคะไม่เป็น่โบลงไปคือไม่กินเนื้อนะคะ
เนี่ยสมานได้เร็วมาก ใช่ ใช
เลิศมากอ่ะแคปหน้าจอค่ะ
โอ้ คือต้องบอกก่อนว่าแบบ รูแบบโบแบบเยอะมากๆเลยนะ
สุดยอดมากค่ะโอเคจะไม่ทันกอไปกอมา
แต่ให้ ดูไม่แน่ก็ไปเข้ามา
โอเมเจ้า <laughs> โปรตีนเชค
โปรตีนเลิศมาก
โปรตีนค่ะโปรตีนค่ะ
นะคะคุณกินเองเพื่อตัวคุณรักใครรักพ่อรักแม่ให้เขากินค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรกินแล้วนะสมมติผู้ใหญ่อ่ะชอบกินให้พฤติกรรมคนไทยที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจคือชอบกินข้าวกันหลัง6 โมงเย็นยังไม่ค่อยดีแล้วให้กินโปรตีนดีกว่านะคะเพราะว่า
ใช่
ร่างกายมันเผาผลาญไม่ทันอ่ะเป็นโรคอ้วนด้วยเป็น เบาหวานไขมันด้วยหลายอย่างเนาะกินโปรตีนดีกว่ามื้อเย็นนะคะ ดีกว่า แล้วก็ได้ประโยชน์คุ้มด้วย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะ
สุขภาพ
เนาะเราละเหมือนครูให้พ่อให้แม่ให้ลูกครูตัวครูกินเองเพื่อตัวเราทั้งนั้น
ใช่